สวัสดีครับหมอกอล์ฟครับนายแพทย์สิทธา ลิขิตนุกูลครับ
หมอไอซ์ครับนายภัทรพลทัพกฤษครับผม
พบกับเราสองคนก็ต้องพบกับรายการฮิตติดหมอนะครับอ่าวันนี้นะครับก็มาแบบสนุกสนานแบบในตอนอิ่มบุญเลยนะครับเพราะว่าเข้าสู่ในช่วงเทศกาลการกินเจนั่นเองครับน้องไอซ์
ฮิตติดหมอนะครับ ใช่ ใช่ครับผม ช่วงนี้เทศกาลกินเจใช่ไหมครับพี่กอฟพี่กอฟคิดว่าการทานเจเนี่ยดีต่อสุขภาพไหมครับ
ครับ ส่วนตัวนะครับการทานเจเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนการทานชีวจิตนะครับก็ช่วยล้างพิษในร่างกายนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเว้นการสร้างกรรมด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของจิตเมตตาเนี่ยครับทำให้เราไม่เบียดเบียนสัตว์ผมว่าดีนะดีต่อสุขภาพนะไอซ์
อืม ครับผม ครับไอซ์อยากเริ่มทราบความหมายของการทานเจแล้วครับพี่กอฟ
แหมอยากรู้เยอะจังนะครับความหมายของการทานเจนะครับเจเนี่ยตามหลักของพุทธศาสนาเลยนะครับที่มาของ
เออใช่ครับ
จีนเลยนะครับเขาหมายถึงการรักษาศีลที่เขาพูดกันว่าอุโบสถศีลนะครับคือศีลแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือศีลกินเจที่ถูกต้องนะครับน้องต้องถือศีลด้วยและถึงจะกินเจนะครับ
ครับพี่กอฟ อืม เออ อ๋อเขาถึงเรียกว่าถือศีลกินเจใช่ไหมพี่กอฟ
ใช่แล้วครับถูกต้องครับ
แล้วช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทานเจล่ะครับ
จริงๆช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยนะครับตามหลักเลยเขามีคำว่าเก้าอวงเจหรือว่ากิ้วอวงเจก็หมายถึงเจเดือนเก้าเจเดือนเก้าก็หมายถึงว่าขึ้นหนึ่งค่ำถึงขึ้นเก้าค่ำนะครับเดือนเก้านะครับซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันที่ห้าถึงสิบสามตุลาคม
อืม อืม อืมครับผม
นั่นเองนะครับน้องไอก็น้องไอมีโอกาสได้ทานไหม
ไอซ์ไอซ์ชอบทานครับพี่กอฟคือไอซ์เป็นคนชอบทานผักมากแต่บางคนเนี่ยคิดว่าการทานเจเนี่ยทานผักทุกชนิดใช่ไหมพี่กอฟ
อ่า อืม จริงๆแล้วไม่ใช่ครับการทานผักเนี่ยนะครับเขามีข้อห้ามนะครับสำหรับการทานเจก็คือห้ามผักที่มีกลิ่นฉุนเช่นอะไรบ้างครับมีกระเทียมนะครับหัวหอมหลักเกียวกุยช่ายใบยาสูบรวมไปถึงเรื่องของนมสดนะครับแล้วก็นมข้นซึ่งมันมีกลิ่นคาวก็ห้ามด้วยนะครับถ้ารู้หลักอย่างนี้จะได้ทานอย่างถูกวิธี
เออ ครับผม อืม อืม ใช่ก็เรียกได้ว่าเริ่มรู้หลักในการทานเจคร่าวๆเนาะ
ใช่นะครับ
งั้นรายการของเราวันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่ก๊อฟ
อ่าวันนี้นะครับช่วงฮิตติดจอครับรับรองครับเรื่องของครอบครัวสุขสันต์นะครับน้องเบลน้องพลอยน้องอาดูสิครับว่าความสนุกสนานของครอบครัวนี้เขามีอะไรให้ประกันชีวิต
อืม
FWD ช่วยด้วยนะครับ
ใช่ครับผมฮิตติดกระแสแล้วครับพี่ก๊อฟ
อ่าและในช่วงต่อไปฮิตติดกระแสนะครับตลอดเดือนนี้บอกไว้เลยนะครับว่าเราจะเอาคลิปที่น้องๆส่งเข้ามาประกวดเนี่ยนะครับมา battle กันนะครับ
ใช่ เราคัดเหลือสิบคลิปแล้ว
ใช่สิบคลิปตอนนี้นะครับวันนี้จะมาสองคลิปคัดเหลือหนึ่งเพื่อที่จะได้เอาทุกคลิปเนี่ยนะครับที่เข้ารอบเนี่ยไปชิงกันอีกทีในวันที่หนึ่งพฤศจิกาครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
อ้าวแล้วฮิตติดใจแล้วครับ
ฮิตติดใจของเรานะจะมาแนะนำเครื่องดื่มที่สามารถทานได้ในช่วงทานเจนี่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับผมเดี๋ยวจะมาพูดกันในช่วงฮิตติดใจครับพี่ก๊อฟ
อืม นี่เลยนะครับ ใช่และฮิตส่งท้าย
ฮิตส่งท้ายนะเรื่องราวดีๆสำหรับคุณผู้หญิงครับผมเพื่อนนายเนี่ยเป็นผู้หญิงเนี่ยชอบเป็นมากเลยเวลามีประจำเดือนจะปวดท้องปวดมากๆเลยมีวิธีการจัดการยังไงเดี๋ยวรอดูในช่วงฮิตส่งท้ายครับผม
ครับ อืม คุณผู้หญิงเตรียมตัวดูไว้ให้ดีนะครับอ่าตอนนี้ไม่รอช้าครับเข้าสู่ช่วงแรกเลยครับ
ใช่ครับผม ฮิตติดจอเลยครับ
เรื่องราวของครอบครัวสุขสันต์นะครับวันนี้เสนอในตอนที่สองนะครับเป็นซีรีส์สนุกๆของเรานะครับอยากรู้ว่าสนุกสนานขนาดไหนไปชมได้เลยครับ
ครับผม
โอ้โห สวยจังเลยอ่ะ พ่อจ๋า
หืม
พ่อรู้สึกเหมือนแม่ไหมว่าแบบโซฟาบ้านเราอะเนาะมันก็เริ่มจะเก่าเต็มทีแล้วอะจ้ะจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะซื้อโซฟาใหม่เข้าบ้านเนาะนี่เราบังเอิญมากเลยค่ะแม่ไปเจอโซฟาสีฟ้าสวยมากๆเลยพ่อเพราะว่ามันเหมาะไหมคะ
ก็สวยดีนะแม่ แม่ไม่รู้เหรอเนี่ยว่าสีฟ้าไม่ถูกโฉลกกับพ่อ อยู่กันมากี่ปีแล้ว
อ้าวเหรอ จำไม่ได้อ่ะ อุ๊ย พ่อแต่แม่ว่าสีเนี้ยถูกโฉลกกับพ่อชัวร์จ้ะสีครีมเออ
อือหือ สีครีมราคาตั้งเท่าไหร่แม่ คุ้มไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาหรอ อะไรก็ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย พ่อ งั้นแม่ว่าสีครีมสีฟ้าไม่ถูกโฉลกพ่อว่าแพงไปแม่ว่านี้จะมีให้เลือกเยอะมากเลยเฉดสีแดงมีทั้งเลือดหมูแดงเลือดนกแดงเลือดไก่พ่อเลือกสักแดงเนาะเพราะถ้าพ่อไม่เลือกสักแดงเนี่ยจ้ะพ่อจะได้เลือดเองนะพ่อนะ
อุ้ย แม่จ๋าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ นี่แม่พ่อจะบอกให้ โซฟาที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย ราคายังไม่เท่าครึ่งหนึ่งของแม่ดูเลยนะ โห
โหย
ราคาสูงมาก ไปดูอย่างอื่นดีกว่าแม่
เหรอ พ่ออ่ะ พ่อ แต่อันนี้เนี่ยใช่เลยพ่อเพราะตอนนี้แม่เพิ่งออกมาจากห้องครัวพ่อกระทะบ้านเรามันก็เริ่มจะผุพังแล้วและที่สำคัญเนี่ยรุ่นเนี้ยเพื่อนแม่เขานิยมนิยมมาจ้ะพ่อเนี่ย
แม่ก็รู้อยู่ การกินของทอดเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพ
ต่อสุขภาพแต่พ่อพ่อเชยอีกแล้วรุ่นเนี้ยเขาไม่ใช้น้ำมันนะจ๊ะ
อืม
สุขภาพแม่แข็งแรงชัวร์
ปกติแม่ก็ซื้อกับข้าวเข้าบ้านอยู่แล้ว ไม่เห็นจะต้องการเลยกระทงกระทะ ไม่เห็นจำเป็นเลย เพราะว่ามันไม่คุ้มมาเลย อืม นี่มาดูนี้ดีกว่าของพ่อ ไม้กอล์ฟรุ่นใหม่ สามารถที่จะไปโชว์เพื่อนๆได้ด้วยนะ
โหพ่อแต่ของพ่อมันฟุ่มเฟือยนะ
อ่า ไม่เห็นฟุ่มเฟือยเลย งั้นอันนี้ก็ได้ ราคาถูกกว่า สองสามพันนู่น
พ่อจ๋าแต่แม่ว่าซื้อมาสุดท้ายพ่อก็ใช้คนเดียวเล่นคนเดียวไม่เคยเอาแม่ไปสวิงด้วยสักรอบเลย
และทีแม่ล่ะ กระทะของแม่พ่อไม่เคยไปใช้เลยนะในครัว
อะไรอ่ะ
ทอดอยู่คนเดียว
คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมว่าแบบนี้คุ้มกว่านะครับ
ความคุ้มครองที่มากับความคุ้มค่าครับ อย่างคุณต้องแบบประกัน ยู อี สิบทับห้า ที่คุณชำระเบี้ยประกันเพียง ห้า ปีเท่านั้นนะครับ เมื่อครบกำหนดอายุสัญญานะครับ คุณได้รับเงินคืนเลยครับ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่สำคัญครับ คุณยังได้เงินคืน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุนประกันภัยตั้งแต่สิ้นปีที่ หนึ่ง จนถึงปีที่ สิบ ครับ
ใช่แล้วครับ ความคุ้มครองที่มาพร้อมความคุ้มค่านะครับ เลือกประกันชีวิต FWD นะครับ ศูนย์สอง
ครับผม
หก สาม สอง หก ศูนย์ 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 นะครับ
ครับผม
อ่า
อย่างเมื่อกี้นะเป็นโปร ยู อี สิบทับห้า นะครับผมใช่สามารถโทรไปสอบถามได้นะครับที่เบอร์
ใช่ครับผม
ศูนย์สอง หกสามสองหกพัน
หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ครับผม
นะครับผมใช่งั้นเดี๋ยวเราปิดช่วงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาพบกันช่วงหน้าในช่วงฮิตติดกระแสครับผม